จะมาล้างอุปกรณ์อะไรดีวะ
Okay, let's go.
โย่กลับมาอีกครั้งนะกับบินไปเรื่อยวันนี้จะมาล้างอุปกรณ์อะไรดีวะ บ้องของเรานะครับก็น้ำดำมากตะกอนเพียบ วันนี้เราจะใช้เป็นอันนี้นะครับ จากร้านนิ่มนวลบ้องคลีนเนอร์ เวลาเราใช้สักวันสองวันนะครับมันจะมีคราบไอ้นี่อีกอย่างนะครับตัวกันน้ำแข็งเนี่ยถ้าเกิดไม่มีตัวกันน้ำแข็งเราสามารถใช้ที่ล้างขวดนมแทงไว้ถึงข้างล่างได้จะไม่ค่อยเปลืองน้ำยาล้างเท่าไหร่แต่ 2-3 วันก็ต้องใช้ล้างที่กันนะเราจะล้างน้ำเปล่าก่อนนะจริงๆเวลาผมล้างนะจะใช้น้ำอุ่นนะมันจะออกดีมากเลยถ้าล้างทุกวันมันจะออกง่ายหน่อยนี่ปล่อยไว้ประมาณ 2-3 วันแล้วปกติผมจะเปลี่ยนน้ำทุกวันนะโอ้ตรงนี้ออกยากมากอันนี้เราจะ ใช้น้ำยาล้างแช่ในติดไปในถุงเรามีถุงที่เราเคยใช้แล้วนะจุ่มไป ต่อไปจะเป็นหลอดแก้วมันตักไปหน่อยให้มันคราบมันออกใส่ไปเนี่ยข้างในมันก็จะมีเกลือน้ำยาของที่ร้านนะครับขวดนี้ซื้อมา120ครับ500 ml ปกติเนี่ยเมื่อก่อนผมซื้อมันจะอยู่สัก200กว่าบาท120ก็ถือว่าโอเคล้างบ่อยเลยเนี่ยต่อไปมันจะเป็นน้ำข้างในนะครับดูน้ำ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนเมื่อคืน ล้างเศษตะกอนออกให้หมดนะครับโอเค เอาจริงมันแทบไม่ต้องขัดต่อนะเพราะมันเกลี้ยงเลย เห็นไหม แต่เมื่อกี้ ถ้ามีแปรงก็ขัดข้างบนหน่อยได้จริงๆก็ถึงแล้วเห็นไหมข้างบนก็สะอาดแล้ว มันจะมีเศษข้างล่างมันก็ล้างเลย ตรงนี้มันเป็นพวกเกลือพวกอะไรเนี่ยพอเราใส่เข้าไปเขย่าเขย่ามันก็เลยชะพวกเศษนี่ออกรับรองว่าเหมือนซื้อใหม่ นี่เป็นไง ใหม่กิ้ง เนี่ยถ้ามีตัวขัดตัวอะไรมันก็จะสะอาดยิ่งกว่านี้อีกนี่ขนาดไม่ได้ใช้นะ เนี่ยข้างในไม่ได้ขัดเลยใช้น้ำยาอย่างเดียวเขย่าเขย่า เกลี้ยงเลยต่อไปนะ ล้างอันนี้ มันแค่ถูๆมันก็ออกแล้ว นี่เป็นไง ใส่กิ๊กผมรบกวนร้านทำบ้องนะครับไม่ต้องทำที่ใส่น้ำแข็งตรงนี้มานะมันจะทำให้ล้างบ้องง่ายมากเนี่ยเราสามารถใช้ที่ล้างขวดนมมาแยงไว้ถึงข้างล่างได้เลยน้ำยาล้างก็ต้องใช้อยู่ดีประมาณ 3-4 วันครั้งแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนต้องใช้เกือบทุกวันเลย มันก็จะเปลืองหน่อยฝากร้านทำบ้องด้วยนะ เรื่องสุขภาพที่ดีของผู้ป่วย ตอนนี้เรากฎหมายใหม่แล้วเราต้องใช้เสพในทางการแพทย์นะครับไม่สนับสนุนให้เสพในทางสันทนาการนะ เสร็จเรียบร้อยบ้องเรา
โอเคครับ ก็เรียบร้อยกับการล้างแจกันของเรานะครับเพื่อความสะอาดในการใช้นะครับ ก็ยังไงไว้เจอกันใหม่รอบหน้าเจอกัน